กราบทักทายสบายดี FC ทุกท่านเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับน้องคือเก่าเนาะ ทางช่องดาด้า channel มื้อนี้น้องดาพาทัวร์เนาะจ้าท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องดาจะ มื้อนี้น้องดามาเปิดคลิปที่คลองหยังฮู้บ่ เป็นคลองโอ่งอ่างนะจ๊ะทุกคน เพิ่นประยุกต์ใหม่เนาะ หรือว่าพัฒนาใหม่เนาะ สิเป็นแบบวิวงามแฮงเนาะท่านผู้ชม น้องดามามื้อนี้เนาะ เดี๋ยวน้องดาจะพาท่านผู้ชมมาชมหรือว่ามารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าสถานที่นี้เป็นแบบใดเนาะ สวยงามขนาดไหนเนาะ แต่ว่าน้องดาเห็นนี่น้องดาตื่นเต้นแล้วล่ะ เพราะว่าวิวเพิ่นงามแฮงเนาะท่านผู้ชม ไปชมกันเลยเนาะจ้า ก่อนสิไปกะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะจ้าท่านผู้ชม ไปกันเลย ตรงนี้จะออกแบบเป็นพิเศษเลยเนาะ อันนี้เราเดินทางด้วยวินเนาะ ว้าว ถึงแล้วเหรอ ນີ້ເນາະຈ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ອງດາກະລົງຈາກມໍເຕີໄຊຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຫຼືວ່າພີ່ວິນເນາະ ພີ່ວິນເພິ່ນໃຈດີດີເນາະ ເນາະ ຍາມມາເນາະ ບອກໃກ້ໆເອງ ມາເລີຍລູກ ເພິ່ນວ່າ. ບັນຍາກາດໜ້າຖະໜົນ ຫຼືວ່າໜ້າຄອງໂອ່ງອ່າງເນາະ ເພິ່ນຈະມີສອງຝັ່ງເນາະ ປະດັບໄຟດ້ວຍແບບສວຍງາມແຮງເນາະ. ຕຶກນີ້ຈະສະຫງ່າເນາະ ນ້ອງດາເຫັນສວຍງາມມາກໆເລີຍ ຍ່າງມາແບບນັ່ງລົດຢູ່ເນາະ ນ້ອງດາແອບຖ່າຍວິວຂ້າງທາງເລັກນ້ອຍເນາະ ລະຫວ່າງນັ່ງມໍເຕີໄຊມາຈາກອິດສະຫຼະພາບມາເຖິງຄອງໂອ່ງອ່າງເນາະ. ດຽວນ້ອງດາຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປຊົມບັນຍາກາດກັນເລີຍເນາະຈ້າເນາະ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນ อ๋อ พระราชวัง สถานที่ อ๋อ สถานีตำรวจเนาะ ໜ້າຈະເປັນຕຶກນີ້ເນາະ ເປັນສະຖານີຕຳຫຼວດເນາະ. ຖ້ານ້ອງດາເວົ້າຜິດຕ້ອງຂໍອະໄພຫຼາຍໆເນາະ ຕື່ນເຕັ້ນ. ນີ້ ໄດ້ມາເຫັນກັບຕາແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ກໍຄືຄອງໂອ່ງອ່າງນະຈ້າ ນີ້ເນາະ. <laughs> ດຽວນ້ອງດາຈະໄປເດີນໄປຕົງສະພານບ່ອນພຸ້ນເນາະ ຈະໄປຖ່າຍວິວບ່ອນພຸ້ນໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຊົມກັນເນາະ. ໄປຊົມກັນເລີຍເນາະຈ້າ. ນີ້ເນາະຈ້າ ດຽວເຮົາຈະພາທ່ານຊົມບັນຍາກາດເນາະ. ຖັງຂະຫຍະເພິ່ນເຮັດແບບຮຽບຮ້ອຍຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເປັນ ຈະແຍກຂະຫຍະເນາະ ສະອາດສະອ້າງເນາະ ພັດທະນາໃໝ່ກໍວ່າໄດ້ເນາະ ເພິ່ນປ່ຽນຮູບແບບໃໝ່ເນາະ. ໂອ້ ແຄ່ເຫັນວິວກໍງາມແຮງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາແບບຕື່ນເຕັ້ນເນາະທີ່ໄດ້ມາແບບນີ້ເນາະ. ໄປ เราจะเดินตรงกลางเลย ມັນຈະຂາຍຂອງຫຼາກຫຼາຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຈະຂາຍແບບກ່ຽວກັບວັດທະນະທຳໄທເນາະ ເພິ່ນວາດພາບເນາະ ກໍສວຍງາມແຮງເນາະ. ขอบคุณค่ะ เป็นศิลปะเนาะ ขออนุญาตนะคะ นี่จะวาดภาพแบบนี้เนาะ ເພິ່ນຈະວາງຂາຍນຳເນາະ มีที่คลองโอ่งอ่าง <laughs> ขอบคุณนะคะ ໄປ ตรงนี้มัน อันนี้น่าจะเป็นที่สะพาย มันมี อ๋อ มันนี่เป็นปิดเนาะ สวยงามมาก เราจะพาท่านผู้ชมชม อันนี้จะเป็น ว้าว มันคืออะไร สวยงามแฮงเนาะ แต่ละที่เพิ่นจะขายของ แต่เพิ่นขายบ่เบิดเนาะ อีกฝั่งหนึ่ง ที่จริงมีอีกฝั่งหนึ่งเนาะ แต่เพิ่นอาจสิหยุดเนาะ สวยงามมาก เฮาจะถ่าย เดี๋ยวน้องดาจะถ่ายบรรยากาศหรือว่าพาท่านผู้ชมชมเนาะ เพิ่นจะมีเจ้าหน้าที่เป็นจุดเป็นจุดเนาะ คอยให้บริการเนาะ สวยงามแฮงเนาะท่านผู้ชม ไปชมพร้อมๆ กันเลย <laughs> ตื่นเต้นมากๆ เลยที่ได้มา นี่เนาะ สวยงามมาก ประมาณนี้เนาะ ไปรอต่อนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวนี่แหล้วเนาะ อ๋อ เพิ่นประดับไฟแบบสวยงามแฮงเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะ มื้อนี้เน้นวิวเนาะ แล้วน้องดาจะพาท่านผู้ชมมาชมกันเนาะ หรือว่าแบบมาเดินตลาดถนนคนเดินที่คลองโอ่งอ่างเนาะ ฝั่งน้องดาย่างนี่ก็จะเป็นถนนคนเดิน หรือว่าเป็นขายของเนาะ เพิ่นขายของชำแบบขายริมคลองก็ว่าได้เนาะ แต่เพิ่นประดับไฟเป็นแสงสีสวยงามเนาะ ส่วนหลายจะนักท่องเที่ยวหลายเนาะท่านผู้ชม แต่เป็นอีกฝั่งด้านนั้นจะเป็นร้านอาหารเนาะ เปิดเพลงเสียงดังแน่เนาะ ก็จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหลายคือกันเนาะ แต่มื้อนี้น้องดาจะพาท่านผู้ชมเดินฝั่งนี้ก่อนเนาะ เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ <laughs> วันนี้น้องดาพามาทัวร์เนาะจ๊ะ หรือว่ามาเที่ยว วันนี้เป็นวันของเราเนาะ <laughs> ตื่นเต้นสุดๆ เนาะ เพราะว่าคนมาเที่ยวหลายเนาะ มันจะมีขายหลากหลายเลยเนาะ จะเดิน ອາຫານກໍບໍ່ແພງປານໃດເນາະ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນ 40 ເນາະ 30 40 ນ້ຳຂວດລະ 10 ບາດ ເອີຍ ນ້ຳຂວດລະ 12 ບາດເນາະ ນ້ອງດາຊື້ ກໍໂອເຄຢູ່ເນາະ ຖືວ່າບໍ່ແພງເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ນັກທ່ອງທ່ຽວ ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍແຮງເນາະ. ດ້ານຫຼັງນ້ອງດາກໍຈະເປັນແບບ ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຈະມາເປັນທົວເນາະ. ໄປຕໍ່ເລີຍເນາະຈ້າ. ເນາະ ເພິ່ນຈະເຮັດຮ້ານອາຫານ ແລ້ວກໍນັ່ງກິນໄດ້ເລີຍເນາະ ຕາມຄອງ ລິມຄອງ ບັນຍາກາດແບບດີມາກໆເລີຍເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ນັກທ່ອງທ່ຽວຈະຫຼາຍເນາະ. ຮ້ານນີ້ຈະເປັນຮ້ານໃຫຍ່ເນາະ. ສວຍງາມມາກໆເລີຍເນາະ. ຮ້ານນີ້ຈະເປັນໃຫຍ່ມາກໆເລີຍລະ ເພາະວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວກໍຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າລູກຄ້າເພິ່ນແໜ້ນຮ້ານເລີຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ບັນຍາກາດສວຍງາມມາກ. ໄປຕໍ່. ຄົນຫຼາຍໆເນາະ. ຖະໜົນເພິ່ນສະອາດເນາະ. ມີນ້ອງໝາດ້ວຍ. ຂາຍທຸກຢ່າງເນາະ ຄ້າຍໆສວນຈະຕຸຈັກເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ເພິ່ນຊິອອກແບບເປັນພິເສດແມ່ນ ມີຄວາມພິເສດແມ່ນຄອງເນາະ ຈະຂ້າງໆຄອງ. ອາຫານຈະເປັນອາຫານອິນເດຍຫຼາຍເນາະ.
ຕະຫຼາດເທทิ้งเหรอ
อยากกินนะ ຈຸດນີ້ກໍຈະເປັນຄອງໂອ່ງອ່າງເນາະ ດ້ານຫຼັງນ້ອງດາເນາະ ຈະເປັນປ້າຍເນາະ ຫຼືວ່າເປັນອີກທາງເຂົ້າໜຶ່ງເນາະ ອາດຊິເປັນທາງເຂົ້າໜຶ່ງອີກເນາະ ແຕ່ເຮົາຍ່າງມາຮອດນີ້ເຮົາຫິວນ້ຳ ແລ້ວນ້ອງດາກໍຊິກິນນ້ຳແລ້ວ ເຮົາກໍຊິພາໄປອີກຝັ່ງໜຶ່ງເນາະ. ຄົນກໍຈະມາເລື້ອຍໆເນາະ ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ເພິ່ນມານັ່ງກິນ ມີເບຍນຳ ທີ່ບອກ ເສບສົດນຳເນາະ ແບບວ່າເຂົາຫຼິ້ນສົດໆເນາະ.
ນີ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ຕ່າງຊາດຫຼາຍແຮງທີ່ສຸດເນາະ ເພິ່ນຈະມາທ່ຽວກິນດື່ມກັນຫຼາຍເນາະ. ອັນນີ້ນ້ອງດາກໍເດີນມາສຸດບ່ອນເພິ່ນຂາຍຂອງແລ້ວເນາະ ຈະຄຶກຄື້ນຢູ່ກາງຕົງສະພານ ຢູ່ດ້ານກາງສະພານເນາະ. ດ້ານນີ້ ອີກໂຊນໜຶ່ງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຂາຍຂອງເນາະ ກໍຈະເປັນແບບວ່າທີ່ຈອດລົດເນາະທ່ານຜູ້ຊົມນີ້ເນາະ. ກໍເປັນຄອງຄືກັນເນາະ ສະອາດສະອ້າງຄືກັນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຂາຍຂອງເນາະ ຫຼືວ່າຂາຍຢູ່ ອາດຈະຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນເນາະ ໄກໆເນາະ ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ປະດັບໄຟເນາະ. ນ້ອງດາກໍຈະບໍ່ພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເນາະ. ເຮົາຫັນມາທາງນີ້ເນາະ <laughs> ເຮົາຫັນມາທາງນີ້ດີກວ່າເນາະ. ເດ້ ທາງນີ້ເພິ່ນຈະປະດັບໄຟແຕ່ຕົງບ່ອນນີ້ເນາະ ຈາກດ້ານນີ້ໄປຮອດດ້ານທີ່ບ່ອນນ້ອງດາຍ່າງມາເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍເພິ່ນຈະມາເຊລຟີກັນຫຼາຍໆເນາະ. ດຽວເຮົາຈະພາມາຊົມນີ້ເນາະ. ຝັ່ງນີ້ຈະເນັ້ນແຕ່ຮ້ານອາຫານເນັ້ນໆເລີຍເນາະ ກິນດື່ມເປັນສ່ວນມາກເນາະ. ອີກຝັ່ງໜຶ່ງນະ ນີ້ເນາະ ໂອ້ ນ້ຳສະອາດ ສະອາດແຮງເນາະ ສະອາດສະອ້າງ ບັນຍາກາດດີດີເນາະ. ດ້ານນີ້ຈະເປັນຮ້ານຂາຍຂອງຊຳ ຫຼືວ່າກໍມີຮ້ານອາຫານຢູ່ເນາະ ແຕ່ບໍ່ຫຼາຍຄືອີກຝັ່ງໜຶ່ງເນາະ ອີກຝັ່ງໜຶ່ງຈະຫຼາຍເນາະ. ດຽວນ້ອງດາຈະພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປເດີນຊົມກັນອີກ. ຕອນນີ້ເຮົາເດີນກັບເນາະ ໄປ. ດຽວເຮົາເດີນກັບ. ນີ້ ສວຍງາມບໍ່? ຄົນນັ່ງເຕັມເລີຍເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍແຮງເນາະ. ນີ້ ເຍອະມາກເນາະ. ຄົນຈະຫຼາຍ ສ່ວນຫຼາຍຄົນຈະຊື້ກິນແລ້ວກໍມານັ່ງກິນຢູ່ບ່ອນແຖວຮ້ານໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຈະໄດ້ຊົມວິວນຳເນາະ. มีหอยด้วยนะ มีหอยด้วย ไฟแสงสี สุดๆ เลยจ้ะ โอ้ เพิ่นมีต้นกล้วยนำ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง เพิ่นมีต้นกล้วยมาปลูก งามแหม ไปต่อ แต่ละร้านจะมีสัญลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะ จะมีจุดเด่นของร้านเลยเนาะ ร้านนี้มีเบียร์ด้วย คนเยอะมาก บรรยากาศคึกคักแฮง ฝั่งนี้จะเน้นอาหารตามสั่ง แล้วก็เป็นพวกเหล้าเบียร์เนาะ สลัด แกมของแกมเนาะ เพิ่นสามารถเอาจักรยานขึ้นมาขี่ได้เนาะ มีรถนำนะ เป็นถนนคนเดินนำเนาะ สวยงามมาก มีขายทุกอย่างเลยเนาะ ริมคลอง สมกับเพิ่นเอิ้นว่าคลองโอ่งอ่างเนาะ เมื่อก่อนสงสัยสิมีแบบว่า อึ่งหลายที่บ่ <laughs> ว่าเว้าหยอกเด้อ ประเทศสวยงามเนาะ สวยงามมากๆ เลยอ่ะ ท่านผู้ชม น้องดาพามาชมวิวอยู่นี่เนาะ เพิ่นมีบรรยากาศให้พายเรือนำเนาะ ดาเบิ่งเด้อ สวยงามบ่ พายเรือนี่นะจะเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ จะเปิดให้บริการแต่ 4 โมงเย็นหาทุ่มหนึ่งเนาะ ปิดแม่นบ่ ถ้าน้องดาจำบ่ผิดเนาะ แต่มื้อนี้น้องดาบ่ได้พายเนาะ มาคนเดียว บ่กล้า ย้าน จะมีตรงกลางสะพานจะมีน้องเพิ่นเต้นเนาะ หรือว่าแล้วก็ให้ท่านผู้ชมบริจาคเนาะ น้องดาก็บริจาคไปแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ได้ถ่าย เพราะว่า <laughs> คนหลายเนาะ คนแนมหลายแฮงเนาะท่านผู้ชม แบบว่าแต่น้องดาก็บริจาคแล้ว แล้วก็ออกมาเนาะ <laughs> เนาะ แล้วน้องดาจะออกจากคลองแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเนาะจ้าทุกคน ไป ນີ້ເນາະຈ້າທ່ານผู้ชม เพิ่นประดับประดางามแฮงเนาะ อยู่ข้างทางเดินหรือว่าริมคลองเนาะ เพิ่นจะประดับเป็นต้นไม้ เน้นธรรมชาติหลายกว่าเนาะ สวยงามแฮง ก่อนกลับบ้านเดี๋ยวน้องดาจะให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกฝั่งหนึ่งเล็กน้อยเนาะ อีกฝั่งนั้นก็จะมีเป็นถนนคนเดินเนาะ เพราะว่าจะประดับประดาไฟคือกันเนาะ อีกฝั่งของถนนเนาะ แต่ว่าคนขายของบ่หลายเนาะ ก็จะเป็นถนนคนเดิน เน้นเป็นถนนคนเดินหลายกว่าเนาะ ແລ້ວນ້ອງດາບໍ່ໄດ້ຍ່າງໄປບໍ່ເນາະ? ເພິ່ນປະດັບໄຟເປັນແບບວ່າສຸດຄອງເລີຍເນາະ ກໍວ່າໄດ້ເນາະ ສວຍງາມແຮງເນາະ. ແຕ່ກໍມີຄົນຂາຍຂອງຢູ່ເນາະທ່ານผู้ชม ແຕ່ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ມື້ນີ້ບໍ່ໄປເນາະ. <laughs> ເຮົາກໍພາທ່ານผู้ชมมาชมบรรยากาศ ຫຼືວ່າຢູ່ຄອງໂອ່ງອ່າງເນາະ ຫຼາຍເຕີບເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ແຕ່ລະມຸມກໍສວຍງາມແຮງເນາະ ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍ ເພິ່ນຈະມາເຊລຟີເນາະ ສ່ວນຫຼາຍເນາະ. ເນາະ ເຮົາຈະສາຍບັນยากาศให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะจ๊ะ สวยงามสุดๆ มาชมวิวตอนกลางคืนกันนะจ๊ะ ที่นี่คือประเทศไทยเนาะ วิวสวยงามมาก บอกเลยว่าสุดยอดมากๆ อันนี้สี่แยกนะ น้องดาวก็เดินอยู่ที่สี่แยกแล้วเนาะ ແບບ ບໍ່ຊິຫາຄຳບັນຍາຍໃດມາເວົ້າເນາະ. ที่นี่คือไทยแลนด์นะจ๊ะ ນ້ອງດາກໍເປັນຄົນລາວເນາະ ແຕ່ນ້ອງດາແບບພູມໃຈແທນຄົນໄທແຮງເນາະ ແບບເພິ່ນພັດທະນາໄດ້ໄວແຮງເນາະ ຫຼືວ່າແບບວ່າ ເອີ້ນວ່າຫຍັງ ຄົນລວຍຫຼາຍບໍ <laughs> ເພິ່ນເລີຍແບບວ່າພັດທະນາປະເທດໄດ້ໄວເນາະ. สวยงามมากๆ เลย แยกนี้ ເພິ່ນຈັດເປັນຖະໜົນເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຖິງຊິວ່າເປັນສີ່ແຍກ ຫ້າແຍກ ຫົກແຍກກໍຕາມເນາະ ແຕ່ແບບວ່າເສັ້ນຈະລາຈອນຂອງເພິ່ນຈະລະອຽດຕາມກົດເລີຍເນາະ ບໍ່ມີໃຜກ້າຜ່າເລີຍເນາະ ນອກຈາກລົດດ່ວນ ຫຼືວ່າແບບວ່າເປັນລົດພະຍາບານ ເພິ່ນຈະໃຫ້ຜ່ານເນາະ ກໍລະນີສຸກເສີນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ບໍ່ກໍລະນີສຸກເສີນກໍຄືວ່າແບບເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍແຮງເນາະທ່ານผู้ชม.
ອໍ ນ້ອງດາຮູ້ແລ້ວຈ້າທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຄືເປັນຫ້າງ ຫຼືວ່າພລາຊາເນາະ ເມກາພລາຊາສະພານເຫຼັກເນາະ. ເຮົາໄປຢືນ ຕອນນັ້ນເຮົາຢືນອີກຝັ່ງໜຶ່ງ ເຮົາບໍ່ເຫັນເນາະ <laughs> ເພາະວ່າມັນມືດເນາະ ບໍ່ເຫັນຕົວໜັງສືເນາະ. ວ້າວ ນີ້ເນາະ ບາງຢ່າງນ້ອງດາຢືນຢູ່ຝັ່ງນັ້ນເນາະ ນ້ອງດາເລີຍບໍ່ເຫັນວ່າ ຄິດວ່າເປັນສີ່ແຍກໂອ່ງອ່າງເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ ອາດຈະມີອີກຊື່ໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ນ້ອງດາບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນສີ່ແຍກຫຍັງເນາະ. ໜ້າພລາຊານີ້ແຫຼະເນາະ ໜ້າພລາຊາສະພານເຫຼັກກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ເອົາລະເນາະຈ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ນ້ອງດາກໍພາທ່ານຜູ້ຊົມມາຊົມບັນຍາກາດ ຫຼືວ່າມາທ່ຽວເນາະ ໃນຄອງໂອ່ງອ່າງເນາະຈ້າທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ກໍນ້ອງດາກໍຖ່າຍຄລິບເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ກ່ອນຊິຈາກກັນກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ນ້ອງດາດ້ວຍນະຈ້າ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເນາະຈ້າທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ນ້ອງດາຕື່ນເຕັ້ນແຮງເນາະ ມ່ວນເນາະ ແບບປະທັບໃຈແຮງເນາະ ທີ່ໄດ້ມາບ່ອນນີ້ເນາະ. ຖ້າ FC ທ່ານໃດ ຫຼືວ່າຢາກມາທ່ຽວເນາະ ມື້ນີ້ນ້ອງດາກໍເດີນທາງດ້ວຍ BTS ເນາະ ມາລົງທີ່ສະຖານີອິດສະຫຼະພາບເນາະ ໃນລາຄາ 44 ບາດເນາະ ຈາກຈະຕຸຈັກມາຮອດອິດສະຫຼະພາບ ແລ້ວກໍນັ່ງວິນມາຈາກອິດສະຫຼະພາບມາຮອດຄອງໂອ່ງອ່າງເລີຍເນາະ 30 ບາດເນາະຈ້າ. ມາທ່ຽວກັນໄດ້ເນາະ ແບບຄ່າລົດຫຼັກສິບ ແຕ່ວ່າໄດ້ວິວຫຼັກລ້ານແນ່ນອນນະຈ້າທ່ານຜູ້ຊົມ ມາທ່ຽວກັນໄດ້ເນາະຈ້າ. ມື້ນີ້ນ້ອງດາຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຄ່ະ.